ไปเรียกเขา
ฉันว่านะ ฉันไปรับจ็อบคัดเกรดน้ำผึ้งได้สบาย
รู้สึกดี
ให้ขวด
โอ้ยชงให้ย่ากินแล้วรู้สึกดี จะเมาไหมน่ะ
ฉันรู้สึกมีพลังมากขึ้นเลย
เมาไหมน่ะ เมาไหมลูก
ตั้งแต่
ตั้งแต่อะไร
หนูก็ชงให้ย่ากินสิลูก
มัมมัมมัม
เออ หนูก็ชงให้ย่ากินส
คุณอยากรู้ไหมล่ะ
ิ
ตามมาดิ
ใส่แก้วเลยแล้วคน
อร่อยไหม อร่อยปะ
อ่า ใส่แก้วเลยแล้วคนจนให้ย่ากิน
แม่ แม่แม่
น้ำกีวีอร่อย
ทำอะไรเนี่ย
ซ้อม ได้กลิ่นน้ำผึ้งแล้วไม่อยากใช้พลัง
น้ำกีวีอร่อยจังเลย
พอได้แล้ว
เปรี้ยวดีจริงๆเลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวคนเขาตกใจกันหมดหรอก ดูเด็กเนี่ยยืนงงแล้ว
เปรี้ยวดีจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห เมาแล้วมั้ง
ไม่มีอะไรนะจ๊ะ
เมาแล้วมั้ง อ่า ยกอีกสักทีสิ
โอ้ย มันคนที่เมาแล้วเมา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 
โอ้ได้กินแล้วติดใจอ่ะสิ
แปลกๆนะรสชาติเปรี้ยวหวานๆแปลก
เหนียวใช่ไหม
ชงให้ย่ากินหลานก็กินด้วย อ้าวขยะแล้วน่ะ
เหนียว
ๆอืมดูหลานนะ
โทษครับ
อ่ะ โอ้โห มันติดใจจริงๆเลยขวดเนี้ย ทำยังไงจะได้กินมา
ไม่มีลูก
โอ้โห ยกจริงๆเลย
แล้วไม่ทำหน้า ฟูทำอะไรจ๊ะ ฟูทำอะไรจ๊ะ ตอนนี้ฟูทำอะไรคะ ฮะทำไมตาปิ๊บปิ๊บคือคุณเป็นอะไร อ้าวใครมาใครมา อ๋อคุยกัน อ๋อฟูงงฟูงงนะ ฟูงงเหรอจ๊ะ อ๋อ อ๋ออ๋อคุยกัน อ๋อฟูส่งภาษากับเขาเหรอ เหรออ๋อฟูส่งภาษา
กินเหนียวกินเหนียว
กินเหนียวเลยนะฟูฟูฟู ฟูกินเหนียวเลยนะ
กินเหนียว
อืม ฟูงงฟูงงหมา ยูโรมาเว้ยฟูฟูฟูงงหมาปะฟูอย่าเดี๋ยวมันบาดมันมีน็อตอยู่เนี่ยมันมีน็อตอยู่เห็นไหม เออ แล้วบ่ายโมงตรงแล้วเร็วๆ
ไปช้าก็ไปแล้ว
บ่ายโมงตรงแล้ว อะไรฟู
เก่งกัน เก่งกัน
อย่ามามั่วมาขอข้าวเหนียวเขาเนี่ย อะไรขอข้าวเหนียวเขาว่าสิขอลุงหยัดเนี่ย ไอเรื่องขอข้าวเหนียวแล้วเนียนเนี่ยนะเหมือนใครเนี่ย เหมือนแม่ตุ้มหรือเหมือนพ่อเชษเนียนทำเป็นเนียนเหมือนใคร เหมือนอากุ้งเหรอ นะทำเป็นเนียนทำเป็นเออทำเป็น
ข้าวเหนียวซื้อมาไม่อร่อยเหมือนหนึ่ง
มันแปลกๆมันเหมือนเขาผสมข้าวอะไรลงไป
แข็ง
อืม อย่าเรียนอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
เอานี่กัน
อย่าทำเป็นจะไม่กินอย่าอย่าขอร้องว่ะ
อ้ำนี่กัน
ขอร้องมาเฮ้ย
อ้ำแล้วเก่งด้วยเก่งเก่งเก่ง ไม่เก่ง ไม่เก่งเลย
ฟูฟูแม่แหม่มเหรอ ฮะ โอ้หัวสั่นหัวคอนเลยนะ ฟูฟูจะกินนมเนี่ยหัวสั่นหัวคอนเลย เออย่าเนี่ยชักช้าเว้ยเฮ้ย ฟูหัวสั่นหัวคอนเลยเนี่ยเออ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  โอ้ยไม่ทันใจเลยย่าเนี่ยชักช้าโอ้ เออไม่รู้เรื่องวัยรุ่นเลยวัยรุ่นเขาใจร้อนยังไงเอ้าเอ้า เออ